เอาละครับ ขอต้อนรับนะครับนักแสดงจากทอฝันกับมาวินนะครับ กั้งเต้พลอยและพัดพัดครับ
สวัสดีค่ะ
หล่อน่ารักกันทุกคนเลยอะป้าเห็นแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
ป้า พี่
พี่เหรอพี่เหรอ
พี่เห็นแล้วพี่
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลย
ครับผม
พี่รู้สึกว่าพี่ไม่น่าอยู่ตรงนี้เลยอะ ทำไมน้องๆถึงได้เด็กกันขนาดนี้อายุเท่าไหร่อะ
เด็กที่สุดก่อนเลยครับ
เออเด็กที่สุด
ผมครับเด็กที่สุดครับผม
โอ้โหพี่เต้ครับพี่แจ้งโอ้เต้เลย
19 นี่คือน้องพลอย
19 ครับ
ความสุขของกะทิ
จำได้
เออจำได้นี่ไงโตเป็นสาวแล้ว
กิ๊กเลยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้แนะนำแต่ละท่านเลยว่าใครเล่นเป็นอะไรในเรื่องนี้เริ่มจากกั้งละกัน
ครับผมกั้งนะฮะกั้งวรกรนะครับ เล่นเป็นมาวินครับ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อนเขายังไม่ได้ทำอะไรเขาแค่แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัว
ตายแล้วคุณ
ครับผม
ครับต่อครับ สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ เต้ทีทัศน์รับบทเป็นกวีครับผม
อ่า
วันนี้มาน้อย วันนี้มาน้อย
กวีมา1 2 3 7ประมาณ7
ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวกวีมา7
ประมาณ7
มา
เอาต่อไปอีกที
พลอย
สวัสดีค่ะพลอยพัดค่ะ รับบทเป็นหมวยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเฉียบขาด
เฉียบขาด
ค่ะ สวัสดีค่ะ พัดพัดนะคะ รับบทเป็นโมนาค่ะ
มีส่วนตัวเกิดขึ้น
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้อยนี่ค่ะ ไม่ได้รับบทเป็นอะไรกับใครเขาเลยค่ะ ไม่มีใครคิดเธออะให้เกียรติฉันหน่อยสิ
เอางี้คุยเรื่องละครดีกว่า ออกอากาศไป2ตอนแล้วนะฮะ feedback เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ feedback feedback โอ้โห
ใจเย็นๆ
มาเปล่าเลย feedback ค่อนข้างดีมากครับค่อนข้างดีมากฮะแล้วก็เรา on air ไป 2 ตอนก็ตอนนี้เพิ่งแบบว่าเริ่มแนะนำตัวแล้วก็เริ่มเข้าแบบว่าโหมดดราม่าอะไรอย่างงี้ด้วยครับผมก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆครับผม
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยที่กั้งเป็นพระเอก
เป็นเรื่องแรกของการละครด้วยครับ
หัวใจเต้นแรงไหม
ไอ้นะครับ
หัวใจเต้นแรงไหมตื่นเต้นมาตอนแรก
ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนได้รับบทแล้วฮะ
เออเรายังไงตอนนั้นที่เขาติดต่อมา
โอ้คือตอนแรกที่เขาติดต่อมาคือว่าเราต้องมาเช็คอีกทีว่าจะเข้ากับมาวินหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยครับผมก็มีการออดิชั่นเกิดขึ้นฮะก็ตั้งแต่ตอนที่ได้บทแล้วก็พอทุกคนบอกว่าได้เล่นเรื่องทอฝันกับมาวินเนี่ยคือดังมากๆอยู่แล้ว
เราเคยดูมาก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่เคยดูครับ
อ๋อไม่
ตอนนั้น
ดู
3 ขวบ
กี่ปีแล้ว ตอนนั้นกี่ปีแล้วครับ
19 แล้วนะน้อง
19
19 ปีไม่น่าทันน่าจะทันเทเลทับบี้
แหม
แต่ไม่ทันทอฝันกับมาวินเอาไม่ได้ดูก็เลยจะต้องไปย้อนหลังดูนิดนึง
เขาก็ไม่ให้ย้อนหลังดูครับผมเป็นเทคนิคการทำงานของเขาที่แบบว่า
ใช่
เป็นเวอร์ชันเรา
อยากกลัวจะเลียนแบบก็ให้เราดูแบบว่าเป็นมาวิน 2015 จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
แต่สมัยนั้นนะต้องถามพี่สองคนดังมาก
ดังมากใช่ไหม
วัยรุ่นนะตอนนั้นเราวัยรุ่นนะ
โอ้ยดูทุกเลยทุกวันไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า
ทุกวันที่มี
นานแล้วสิ
แล้วเพลงดังมากด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเวอร์ชันนี้กั้งก็ร้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคือเรื่องนี้มันจำเป็นที่ว่าพระเอกเป็นคนแต่งในเรื่องเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัวพระเอกที่จะต้องร้องเพลงนี้ออกมา
ค่ะ คือของเวอร์ชันที่แล้วก็คุณฟุกร้อง
ที่ฟุกร้องไว้
เวอร์ชันนี้กั้งร้องลองหน่อยได้ไหมคะ
นิดนึงนิดนึง
เซิร์ฟหน่อยได้ไหมคะ
ฟุกแล้วกันนะฮะ
นี่
เอา
ให้เขาร้องก่อนสิให้เขาร้องก่อนเนาะ
พอร้องจบปุ๊บแล้วคิวกรีดมาเลยนะเป็นคิว5 4 3 2ร้อง
ลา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 ขอเพียงเธอได้จดจำไว้ แม้ได้ยินเมื่อไร รู้ไว้ว่าเป็นเพลงของเธอ รู้คิว
พอ
เธอ
ชุดนักศึกษาปิดหน้าทำไมแม่รู้ป่ะแม่ไปเรียนลูกเลยฮะ
เอาแวะมาแป๊บนึง
แวะมาก่อนไปเรียน
แต่ผมรู้ว่ากั้งในเวลาเข้าฉากเนี่ยนะครับกับแพตตี้เนี่ยเขาจะเก่งๆเพราะว่าเกรงใจพี่แดนใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
จริงๆก็ตั้งแต่แรกแล้วฮะคือมีความเขินส่วนตัวด้วยเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ได้เวิร์กช็อปก็ได้รู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าคิวแรกๆก็อาจจะหลายๆอย่างก็เนี่ยครับต้องใกล้ชิดกันบ้างอะไรบ้าง
มีเกรงนิดหน่อย
ใช่ครับผมก็จะมีเกรงนิดหน่อย
แล้ววันนี้น้องแพตตี้ไปไหนจ๊ะติดเรียนเหรอ
ตอนนี้ติดอยู่ต่างประเทศครับ อยู่ต่างประเทศครับ
อยู่ต่างประเทศแต่บอกม่วงนี่ใส่ไม่ใช่
เกรงนะ
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่แต่กั้งที่เกรงนะ เต้ก็เกรงแต่เกรงเลยไหมเกรงกล้ามเนื้อเพราะว่าต้องมีการเปลือยอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
การเปลือยเนี่ยผมว่าผู้ชายทุกคนในเรื่องนี้โดนเปลือย
ไหนเล่าหน่อยสิมันต้องเปลือยตอนไหน
นั่นไงมา
พี่อ้อครับพี่อ้อคือผู้กำกับครับ
ครับ
เขาต้องการที่จะแบบอ่ะเหมือนกับพอเขาถ่ายเสร็จเขาจะมาพูดในกองแล้วฉันได้ถอดเสื้อผู้ชายทุกคนในกองแล้วอะไรประมาณนี้ใช่
คือเป็นฉากที่จะต้อง
เนี่ยครับก็คือในฉากก็จะมีแบบว่าเนี่ยครับเป็นฉากแบบว่าที่สปอร์ตคลับบ้าง
มองเห็นไหมพี่อ้น
เห็น
ฮะคือจริงๆแล้วผู้ชายในเรื่องนี้จะส่วนมากทุกคนจะออกกำลังกายกันหมดครับผมด้วยแล้วก็เป็นการที่ว่าภาพลักษณ์เขาเห็นว่าถ้าสมมติโปรโมทตรงนี้ได้ก็น่าจะดูดีด้วยอะไรด้วยฮะก็เลยเอาทุกคนที่มีฉากอาบน้ำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีกางเกงในกระดาษไว้
ปกติกางเกงในปกตินั่นแหละครับ
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์ครับผม
เราไม่อยู่ปะ
เกงในกระดาษก็ไม่ได้ถ้าเป็นฉากอาบน้ำเอาก็มีโชว์เพราะว่าสรีระแต่ละคนนี่คือ
ไม่ได้
firm มากอะพร้อมที่จะโชว์ถูกไหม
ครับใช่ไหมครับพี่เต้
ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ครับเรื่องนี้
เขาก็ดูแลตัวเอง
เต้แน่นอยู่นะเต้แน่นนะ
เต้แน่นขอดูได้ไหมอะ
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ขอดูนิดนึงได้ไหมอะเต้
แน่นปะเต้
ตอนนี้
นิดเดียวลูก
ตอนนี้เรื่องลดน้ำหนักเรื่องเพิ่มน้ำหนักต้องให้พี่แจ็คแล้วครับผม
โอ้พี่ยังท้องลายอยู่เลยลูกเอ้ย อย่าดูตอนนี้เลย
ไม่แต่เต้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นคู่จิ้นกับใครรู้ไหมคุณ
ใครครับ
ออฟ
เออเอาชอบเต้
ปองสีเหรอ
สรุปว่ายังไง
ครับ
ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานภาพก็มา เป็นพี่สาวกับน้องชายครับ
ค่ะ
ใครพี่สาวใครน้องชาย
แน่
น่าจะรู้นะ
แม่
แล้วที่มี #TTT #TA อะไรอย่างเงี้ยใช่เต้ปะคะ
ก็คือ
เต้ออฟอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้ถ้ารูปขนาดนี้ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วฮะก็คือเราให้กำลังใจกัน
ครับ
เวลาทำงานอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะทักมาบอกว่าเอ้ยสู้ๆนะผมก็จะทักไปแบบสู้ๆนะ เวลาพี่เขาเล่นละครเวทีอะไรเงี้ย
แล้วทำไมจะต้องเป็นเต้ล่ะออฟไม่เห็นจะทักพวกพี่มาเลยไม่เห็นจะบอกพี่ย่าบอกแจ๊คเลย
ไม่เรื่องตอนแรกเรื่องมันคือ เดี๋ยวนี้มาทอฝันหรือว่ามาเรื่อง
ประเด็นคืออะไร
ให้เวลาส่วนตัวเลยครับ
คือตอนแรกครับคือเต้เจอพี่ออฟแล้วเต้ก็บอกว่าเอ้ยผมมีพี่เป็นไอดอลนะเรื่องการทำงานเรื่องการร้องเพลงเรื่องการอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงที่เต้หัดร้องเพลงแรกๆเต้อะเอาพี่ออฟเป็นไอดอล
ค่ะ
คือหัดจากเพลงพี่ออฟเลย
แล้วหลังจากนั้นออฟก็หลงรักเต้เลย
ใช่
หลงรักเลย
แล้วพอหลงรักได้สักพักนะออฟจะต้องจบการหลงรัก เพราะว่ามีข่าวว่าเต้เนี่ยเป็นคู่จิ้นกับน้องพลอย ถึงขั้นออฟ
ล้อคืออะไร
เป็นคู่จิ้นกับน้องพลอยถึงขั้นออฟไปบล็อก IG พลอยเลยนะ
อันนี้ไม่น่าจริงอันนี้ไม่น่าจริงแล้ว
อันนี้ผมว่าพี่อ้นน่าจะส่วนตัวแล้วครับผม
เดี๋ยว
พี่อ้นชอบแต่งเรื่องในการน้อง
เป็นคู่จิ้นกันใช่ไหมตอนนี้
เป็นคู่จิ้นใช่ไหมเต้กับพลอย
เพราะว่า
จริงเหรอ
คือนี่ยังไม่รู้
นี่ไง
ใช่ไหม
ดูป้ายไฟก็เห็นแล้ว
ถูกเปล่า
กวีหมวยครับกวีหมวย
เชียร์ใช่ไหมเชียร์กวีหมวยใช่ไหม
มีมาคนเดียวนี่แหละ
เราจิ้นกันเหรอ
ฮะ
เราจิ้นกันใช่ไหม
เขาคิดกันเอง
ไม่ก็เพราะว่าเต้เนี่ยเคยสัมภาษณ์ไว้บอกว่าชอบผู้หญิงที่แบบว่าหมวย ขาว
อันนั้นไง
แล้วก็เซ็กซี่ผมยาวนี่เลยตรงสเปคเลยนะ
เป็นเซ็กซี่อะ
ตรงสเปคไหม
ก็
เปิดตัววันนี้เลยเอาไหม
เอาที่สบายใจเลยกัน
ไม่ในเรื่องเล่นด้วยกัน
ใช่ในเรื่อง
คู่กัน
เป็นคู่กันในเรื่องเป็นคู่กัน
แล้วเขาจะค่อนข้างเหมือนแบบคู่กัดนะครับคู่กัดที่แบบเราเห็นแบบว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันกัดกันสักพักหนึ่งอ่ะรักกันแน่อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
แล้วมีฉากสวีทไหม
มีไหม
ในเรื่อง
มีฉากเดียวเนาะที่เป็นฉากที่หมวยมโน
หมวยมโน
มโนมโน
มโนแบบคิดเองเออเองอะไรจริงๆ
มโนว่าเขารักเราค่ะ
โอ้เอ็นดูหมวยสงสาร
พอแล้วไปคุยกับน้องไป
ไปด้วยเลยเหรอ
นี่ไงเอาเก้าอี้ไปด้วยเลยเห็นไหม
คุณเนี่ยคุยแต่กับผู้ชายคุณอ้น
อ๋ออ่ะ
คุณอ้น
คุยเลย
คุณเรียกดิฉันว่าคุณอ้น
พัดครับ
ค่ะ
น่ารักมากเลย คือพัดพัดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลีจุฬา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 ครับผม
ถึงโป๊ะ
ดัดฟันดัดฟัน
ไม่ใช่ดัดฟันเรียนน้อยก็บอกเรียนน้อย
พัดพัดเนี่ยนะครับเป็นลีจุฬาที่ว่ากันว่าเนี่ยเป็นนางฟ้าแห่งงานฟุตบอลประเพณีเลย และรู้มาว่าเป็นรุ่นน้องของพี่อ้นแล้วก็พี่ย่าด้วย มาแต่
คือจะเรียกว่ารุ่นน้องอ่ะคือพี่รุ่นน้องพี่ธัญญาใช่เพราะสาวกันถึงห่างกันปีเดียว
สาวกันถึง
แต่น้องพัดพัดอ่ะไม่น่าจะรุ่นน้องน่าจะออกหลาน
รุ่นเท่าไหร่เรียนมาแต่รุ่นเท่าไหร่ครับ
81 ค่ะ
81
พี่ย่าเหรอครับ
เบา
คุณแม่ 65
65
คุณป้า 66
พี่อ้นอายุเท่าโรงเรียนมาแต่เลยเหรอ
ไม่แต่ว่าพี่อ้อมพิยดาก็รุ่น 64 นะ
ใช่
พี่รุ่นหนึ่ง
พี่อ้อม 64 พี่ย่า 65 พี่ 66 น้องพัดพัดเท่าไหร่
81 ค่ะ
ก็ยังจำได้เคยเจอที่โรงอาหาร
ตอนไหนตอนไหน
ตอนไปส่งหลานตอนไปส่งหลานเจอพัดพัด
นี่อยากเห็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยเขาเชียร์ลีดกันนิดนึงได้ไหมฮะ
ชีลีดใช้คำว่าชีลีด
เชียร์ลีดไง
คุณกีฬาสีต่างจังหวัดเหรอคะชีลีด
ผมอยู่สลับบุรีเรียกอย่างนี้สลับบุรีเรียก
ไม่เดี๋ยวพัดพัดเป็นลีดที่ตอนอยู่มาแต่ด้วยปะคะก็เป็นลีดด้วยแล้วก็ตอนจุฬาก็เป็นด้วยอย่างนี้ปะคะ
พี่ย่าเป็นประธานใช่ไหม
พี่ย่าเป็นประธานเชียร์สีแดง
ได้ด้วยด้วยอ่ะ
ได้ด้วย คือเราทำอะไรเราต้องถึงที่สุด ถ้าไม่ชนะเราจะไม่ทำหนูอยู่สีอะไรลูก
สีแดงเหมือนกัน
เอาแล้ว
รุ่นหลานก็ต้องเต้นลีดเหรอเต้นลีด
เต้นลีดนิดนึงพี่อ้นแล้วก็พัดพัดเชิญครับ
ไม่เขินนะเต้น
ปรบมือปรบมือครับผม
มาพัดยืนกลางมาพัดยืนกลาง
ประธานนำเลยนะประธานนะ
เธอตบมือนะเธอตบมือเธอวางป้ายก่อนสิ
จังหวะ
เดี๋ยวช่วยตอบเดี๋ยวช่วยตอบเดี๋ยวช่วยตอบ
ตบยังไงตบยังไง
รัวรัวก่อนรัวคุณแม่สอนสิเอาท่าไหน
เดี๋ยวรัวแล้วเราพอเสร็จ3 4แล้วต้อง1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เนี่ยสมควรแล้วที่ได้รางวัลประธานจริงจังจริงจัง
แล้วรัว3 4แล้วนะ3 4เลย
หนูเลยใช่ไหมคะ
3 4เลย
รัวอยู่ยังรัว3 4ค่ะ
3 3 4
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
ไม่ได้นัดกันมาก่อน
จริงๆแล้วเราเต้นเก่งมากแต่กองเชียร์ถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่เต้น
เอาใหม่ใหม่ขอไก่ทีพี่ขอไก่ทีเพราะว่าผมต้องไปบีฟเขานิดนึงเดี๋ยววางป้ายลงนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวให้คนละ200
วางเลยวางเลยวางเลย
วางเลยวางเลยแล้ววางก่อน
ลีดพร้อม
อ่ะ
รัว ตะโกนสิสามสี่
ดีกว่าน้องอาย
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เอ๊ พอแล้วอุ้ย รัวเยอะไปรัวเยอะไป
แถมแถมแถม
มานั่งกันดีกว่า
แถมแถมแถม
ป้ากับรุ่นหลาน
มันไม่เมื่อยป่ะ
เดี๋ยว
มันยึดสะบัก
เอออะนะหมดเวลาพอดีเลยให้น้องๆฝากดีกว่าฝากละครหน่อยดีกว่ากั้งค่ะ
กั้งก่อนนะครับผมก็ละครเรื่องนี้นะฮะทอฝันกับมาวินนะครับก็ไม่ใช่แค่กั้งหรือว่านักแสดงตรงนี้นะฮะพวกเราก็มีนักแสดงใหม่หลายคนนะครับแต่ว่าทุกคนก็ เรียกได้ว่าทำอย่างเต็มที่มากๆ แล้วก็ให้ใจกับเรื่องนี้ไปมากๆครับผมยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ดูเรื่องนี้นะฮะแล้วก็วันเวลา on air นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ 1 ทุ่ม 20 ครับ
ครับผม
ค่ะน้องเต้ค่ะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเต้กับกั้งแล้วก็พัดพัดด้วย น้องพลอยอาจจะมีผลงานหลายๆอย่างแล้วนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ เพราะว่าเรื่องนี้พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆครับผมก็ฝากด้วยครับผม
อ่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ก็เรื่องนี้สำหรับหนูหนูคิดว่าสนุกมากๆค่ะ แล้วทุกคนก็ตั้งใจทำงานมากๆจะได้เห็นบทบาทของลุงกั้งแล้วก็ป้าเต้
ลุงกั้งนะ
ลุงกั้ง
วันนี้ก็รู้สึกแก่
พี่กั้งแล้วก็พี่เต้ค่ะ
พัดพัด
ค่ะยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้พวกเราเต็มที่กันมากๆ แล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดเวลายังไงก็ขอกำลังใจจากคนดูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนปิดเบรก เบรกที่แล้วเราถามนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่าถ้าอยากทำศัลยกรรมเนี่ยอยากทำหน้าเหมือนใคร เดี๋ยวถามทั้ง 4 คนเลยดีกว่าว่าถ้าให้กั้งทำศัลยกรรมอยากจะทำหน้าเหมือนใคร
มากั้งคนแรกเลยฮะ
คิดนาน
อยากเหมือนแจ็คมากั้งอยากเหมือนพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แจ็คเหรอ
อยากเหมือนใครกั้งอยากเหมือนใครดารา
กั้งเหรอครับ จริงก็คิดว่า เอาแบบว่าหล่อๆดีกว่าเพิ่งมาครับผมนี่อดัมมารูน5
อ๋อ
เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตไปเมื่อคืนนี้
เพิ่งมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
เต้ล่ะครับ
เต้อะครับ เต้ชอบนักร้องเกาหลีคนหนึ่ง
ใครครับ
เต้ชอบแทยังอยากเหมือนแทยัง
แทยัง
อยากเต้นเก่งอยากมีความสามารถ
อยากเต้นเก่งด้วย
ใช่อยากเต้นเก่งแต่เราเต้นไม่เป็นหรอก
พลอยน้องพลอย
ค่ะมีแต่คนแซวว่าเหมือนพี่โฟกัสงั้นขอเหมือนพี่โฟกัสละกัน
เหมือนมาก
ฟันเลยเห็นแล้วอยากจีบเลยอ่ะนึกสมัยตอนวัยรุ่น
วัยรุ่นมากๆ
เห็นใครก็อยากจีบหมดแล้วครับผมพี่แจ๊คครับผม
อ่ะพัดพัดดีกว่าอยากเหมือนใคร
อยากเหมือนเบลล่าทไวไลท์
งั้นถ้าหนูอยากเหมือนนั้นพี่ไปดีกว่า
ไม่ได้เปิดไงไม่ได้เปิด
โอเควันนี้ขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสี่คนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จัดการ
เจ๊
พอ
เจ๊กรีดตรงนี้เจ๊กินไป2 นาทีแล้วเจ๊เบาก่อน
กินเสร็จไปจ่ายค่าไฟด้วย
โอ๊ยทำไมผมรู้สึกจบแล้วคลิปจบแล้ว
เอายังไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย